ทำไมเวลาที่ผู้หญิงเสียซิงครั้งแรกบางคนเลือดออกบางคนเลือดไม่ออกคะคุณหมอ อืม
อืม คือเรื่องของเยื่อบุ เยื่อ อ่า เยื่อพรหมจรรย์ขาด ฉีกขาดในคืนแรกของการมีเพศสัมพันธ์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่พูดกันมากเลย
อืม
จนมีการเรียกว่า
ค่ะ
repair hymen หรือว่าเย็บเยื่อพรหมจรรย์น้องตั๋งเพื่อให้มีเลือดออก
อ๋อหมายถึงกับว่าสร้างเยื่อพรหมจรรย์ขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่เย็บให้มันหนาแน่นขึ้น
อ๋อ
แล้วก็เนื่องจากเยื่อพรหมจรรย์บางคนเนี่ยนะคะ
อ๋อ
อาจจะยืดง่าย บาง
ค่ะ
นะ เวลามีเพศสัมพันธ์ครั้งแรก ไม่ได้ฉีกขาด มันยืดได้โดยง่ายนะคะก็จะไม่มีเลือดออก
อืม
ฉะนั้นต้อง ต้อง ต้องคุยกับคุณผู้ชายค่ะว่า ความเชื่อเรื่องคืนแรกซิง
ค่ะ
ๆ เนี่ย ไม่มีเลือดออก
<chuckles>
ไม่ใช่สาวซิง อันนี้ไม่จริงนะคะ ก็สรุปว่า
เราอาจจะเห็นจากในหนังในละครโดยเฉพาะสมัยก่อนเนี่ยถ้าหากว่าเป็นสาวซิงเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาจะต้องมีหยดเลือดรอยเลือดบนที่นอนอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
อาจจะปลูกฝังมาจากละครสมัยก่อนค่ะ
จริงๆปัจจุบันก็เจอไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อาจจะเจอครึ่งต่อครึ่งหรือน้อยกว่านั้น
อืม
เพราะว่าบางทีออกกำลังกายเนาะ โอ้โฮโยคะ
อืมค่ะ
แยกขา สารพัดเลยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
หรือการช่วยตัวเองน้องตั๋ง
อา
คือเราต้องยอมรับว่าปัจจุบันเนี่ยนะคะ เรามีเรื่องเพศศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่ก้าวหน้ามาก การเรามีสิทธิ์ที่จะช่วยตัวเองนะ
ค่ะ
มีสิทธิ์ที่จะสอดใส่นะคะ
อืม
ถ้ามีความต้องการทางเพศนะ ฝ่ายหญิงอะนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นถามว่าเยื่อพรหมจรรย์อาจจะยืดยาดได้โดยง่าย
ค่ะ
การมีเพศสัมพันธ์ครั้งแรกโดยการสอดใส่กับฝ่ายชาย ก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเลือดออกจากเยื่อพรหมจรรย์ฉีกขาดแล้วนะคะ
อืม
รักคืออะไร